เฮ้ย เต่าทำอะไรกันน่ะลูก
ป๊าป๊า
ครับ
ป้อนมันสิ
อ้าวล่อล่อล่อ
ป๊าป๊าป้อน
ลูกปลา
หนูกลัว
กลัวก็วางไว้ อ้าวมาแล้วนู่น มาแล้วมาแล้ว
มากก็ใหญ่เลยนะ
อืม
กระเป๋าเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยแม่ต้องกลัว ไอ้เต่าปลอม
นี่เต่าปลอม มาอีกตัวลูกอย่าเอามือเข้าไปนะ
อยู่บน
นู่นนู่น นู่นไม่ขี่หลังเพื่อนอีกแล้ว
แม่เขาทำอะไรกันน่ะ
มันเล่นกายกรรมไงลูก โอ้ยมากันเต็มเลยลูกนู่นนู่นนู่น นี่วิ่งมาแล้ว อ้าวตัวนี้เงียบจังอะ หลับ
มัน
ลูกอย่าเอามือลงไปนะ
โอ๊ยไม่อยู่แล้ว
ฮัลโหล เขาไม่มีน้ำเลยอ่ะอ๋อบ่อน้ำมีอยู่หน่อยนึง ลูกอย่ายื่นมือไปนะมานี่
มันน่ากลัว
นี่ขออันหนึ่ง มา
ขออันนึงนะแม่
ไหนอะลูก อ้าวดูดิกินไหม โอ้ มันกัดทีเดียวขาดเลยเนี่ย เอาไปกิน
หนูกลัว
เต่ากินผักบุ้งลูก ค้างคาวกินกล้วย <laughs> โอ้กินหมดเลยอ่ะ เกลี้ยงเลยโอเค